ตอนนี้ผมกำลังล่องเรืออยู่บนแม่น้ำเพอ ซึ่งถือว่าเป็นแม่น้ำที่ใหญ่อันดับ 3 นะครับของจีน มีความยาวกว่า 2,000 กิโล แม่น้ำเพอมีความสวยงามนะครับ ที่นี่ขยะน้อย ที่นี่มีพื้นที่สีเขียว พื้นที่นี่มีการสร้างตึกอย่างเหมาะสม อย่างถูกการควบคุมและวางแผนที่สำคัญครับ ทุกท่านคงจะเห็นนะครับว่าการให้สีให้แสง ของที่นี่เนี่ยเขาพร้อมใจกันทำมาก ลงทุนมากเหลือเกินนะครับ วันนี้แม่น้ำเพร์ลกลายเป็นเหมือนแม่น้ำหลัก เป็นแม่น้ำแห่งสายชีวิตของเศรษฐกิจ ของคนในมณฑลกวางตุ้งนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ในกวางโจว ถือว่า เป็นเมืองหลวงของกวางตุ้งนะครับ กวางตุ้งนั้นมีพื้นที่ 170,000 ตารางกิโลเมตร แล้วมีประชากร 80 กว่าล้านคนทีเดียว แต่ที่น่าสนใจครับว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของกวางตุ้งนั้น มีขนาดใหญ่กว่าประเทศไทยเราประมาณเกือบ 3 เท่าทีเดียว ประเทศไทยเรานั้นปัจจุบันนี้ มีมูลค่า ของผลิตภัณฑ์มวลรวม ประมาณ 9 ล้านล้าน ส่วนที่นี่นะครับ มีอยู่ประมาณสัก 25 ล้านล้านบาททีเดียว มณฑลกวางตุ้งนั้นมีความใกล้ชิด กับประเทศไทยมากเหลือเกิน เพราะว่าคนจีน ที่ไปอยู่ในประเทศไทยนั้นส่วนใหญ่มาจากมณฑลกวางตุ้งนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับว่าวันนี้เราต้องสนใจมณฑลกวางตุ้งนะครับว่า เรามีประชากร 67 ล้าน 65 แล้วแต่ ปรากฏว่ามณฑลกวางตุ้งนั้นมี 80 กว่าล้าน แต่ในขณะเดียวกันมณฑลกวางตุ้งนั้น เล็กกว่าเราเกือบ 3 เท่าครับ แต่ GDP ของเขานี่มากกว่าเราเกือบ 3 เท่า อันนี้มันเป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับ ทำไมเราไม่ใช้ความใกล้ชิดและไม่ใช้ความที่มณฑลกวางตุ้งนั้นมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่กว่าเราขนาดนี้มาสร้างโอกาสมาทำธุรกิจกับมณฑลกวางตุ้งให้มากขึ้นล่ะครับ ผมก็ได้ยินว่า การค้าระหว่างไทยกับมณฑลกวางตุ้งนั้นเติบโตอย่างมหาศาลเลยแล้วใหญ่ที่สุดด้วยครับความเจริญของมณฑลกวางตุ้งนั้นเป็นดัชนีชี้ให้เราเห็นนะครับว่าในอนาคตนั้นการเจริญเติบโตของกวางตุ้งนั้นจะยิ่งมากกว่าปัจจุบัน ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่า เมื่อเกิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนตัวเลขที่จะเพิ่มเติมเติบโตจากในอดีตไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรืออาเซียนนั้นจะต้องเพิ่มกว่านี้อีกเยอะเลยทีเดียว นั่นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ผมอยากจะเสนอให้ทุกท่านนะฮะติดตามชมรายการของมองโลกแบบวิกรมได้ทุกวันนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ